อะไร วันศุกร์ ศุกร์ ศุกร์ มาเร็ว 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 โอ้ย เอ้ย อะไร เฮ้ย เดี๋ยวก่อน ดูหน้าหน่อย ดูความหล่อหน่อย เฮ้ย เขาหล่อจังเลยวะ ไอ้หนอน อะไร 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 ไปไหน มานี่ วันศุกร์ ผมหล่อไหมครับ ผมหล่อไหมครับพี่ๆ ดู ผมหล่อไหม นี่ ผมโคตรหล่อเลยนะ หิวน้ำ หิวน้ำ วิ่งเหนื่อยแล้ว วิ่งเหนื่อยแล้วหิวน้ำละ ศุกร์มานี่ อย่าไปยุ่งกับมัน อย่าไปยุ่งกับไอ้น้องดำ เขาได้หน้าหล่อๆ นิดหน่อย หล่อจังเลยอะ หล่อจังเลย ศุกร์ ศุกร์ ศุกร์เอ้ย ศุกร์เอ้ย วันศุกร์เอ้ย อ๋อ ครับผม วันนี้เราไม่ได้ใส่คอล่าแล้ววันศุกร์ วันศุกร์ วันศุกร์มานี่ วันศุกร์ วันศุกร์ มาเร็ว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  มานี่ มาเร็ว วันนี้หล่อเลยวันนี้
ต่อไปเราลองใส่วีลแชร์ให้น้องเดินดู นี่เลยครับพอได้วีลแชร์แล้วแบบไม่นิ่งเลย เดินไปมาไปมา แล้วก็ชอบมากเลยนะครับ หลังจากได้วีลแชร์แล้วนี่ เดินตามทุกคนเลยนะครับ นี่มารอละ รอกินข้าว นี่ไปละไปเที่ยวของเขาละ มีความสุขครับ หลังจากที่ได้ใส่แบบนี้แล้วก็ มีความสุขเหมือนได้เดินสี่ขา เพื่อนๆเขากินข้าวกันอยู่ไม่สนใจละเดินเล่นอย่างเดียวเลย